โอกาสไม่รอใครโทรหาทีมงานมาดามโอ๋เลย แล้วคุณจะได้ที่ดินดีๆ แปลงนี้ไปครอบครองเป็นเจ้าของทันที ที่ดินทำเลดีในราคาที่ถูกเวอร์มากๆ มองเห็นวิวเขา ปลูกต้นไม้ไว้เต็มพื้นที่ ล้อมรั้วแล้วติดถนนสองด้าน เจอแบบนี้ไม่พร้อมมาเป็นเจ้าของกันเหรอคะ ทั้งหมดนี้อยู่บนเนื้อที่ 319 ตารางวา พิกัดอยู่ที่ตำบลดงละคร อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆ และเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลยนะคะ ซึ่งช่องนี้นะคะเราไม่มีการบวกราคาหรือว่าเกินราคาแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ ทุกคนค่ะวันนี้โอมาอยู่ในป่าไหนเนาะ อยู่ในป่าไหนไม่สำคัญสำคัญคือที่ดินแปลงนี้คุ้มค่ามากๆทำเลดีที่สุดเดินทางเข้าออกสะดวกสบายมากๆเลย สนใจรีบๆมาจับมาจองมาเป็นเจ้าของเลยนะ แปลงเล็กๆกระทัดรัดทำเลดีติดถนนถึง2ด้าน3ด้าน4ด้านเลย แล้วก็ใกล้กับโรงผลิตน้ำดื่มด้วย มีเพื่อนบ้านมีคาเฟ่อยู่ล้อมกายล้อมใจเราเลย รีบเลยนะคะ เนื้อที่ตรงนี้319 ตารางวา เป็นที่ดินที่รูปแรงสวยมากๆ ติดถนนเลียบคลองลูกรัง ปลูกต้นไม้ไว้เต็มพื้นที่ เนื้อที่เกือบๆ1ไร่กำลังพอดิบพอดีในการสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆ หรือว่าในการดูแลหรือใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้สำคัญสุดเลยเจ้าของขายเพียงในราคาตารางวาละ 2,665 บาทเท่านั้นเองทุกคน พูดเบาๆกลัวคนอื่นได้ยินแล้วเดี๋ยวคุณจะไม่ได้ที่ดินราคาถูกนะ เห็นไหม นี่คือด้านที่ติดเลียบคลองมีน้ำใช้ตลอดทั้งปี มีไฟฟ้าแสงสว่างหน้าแปลงเรานะคะ ซึ่งเป็นไฟฟ้าโซลาร์เซลล์มองเห็นวิวเขาด้านหน้า ใกล้วัดท่าอิฐนะคะ ที่นี่คือตำบลดงละครอำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกนั่นเอง นี่เลยค่ะ ห่างจากถนนศรีจุฬานะคะ ประมาณเพียงแค่ 3 กิโลเอง ใกล้วัดใกล้โรงเรียนเดินทางเข้าออกสะดวกสบายมากๆ ห่างจากสี่แยกสามเสาประมาณ 8 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากตัวเมืองนครนายกประมาณ 13 ถึง 15 กิโลเมตรเอง เดินทางเข้าออกสะดวกสบายเลย ที่นี่คือตำบลดงละครอำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก ซึ่งเป็นอำเภอที่มีแหล่งท่องเที่ยวหลายอย่างหลายอันมากๆเลยนะคะ อย่างเช่นวัดมณีวงศ์ห่างจากตรงนี้ประมาณ 4 กิโล ซึ่งเป็นวัดดังที่แบบมีคนมาเที่ยวกันเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองดารานะคะ ชาวต่างชาติเยอะไปหมดเลย พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่น่าอยู่น่าอาศัยมากๆ และสิ่งสำคัญคือที่ดินของเราตรงนี้ เป็นแปลงที่ไม่ใหญ่มาก เนื้อที่นะคะ 319 ตารางวา หรือว่า 3 งานกับ 19 ตารางวาโฉนดคุดแดง พร้อมโอนเลยนะ และติดถนนด้านหน้าตรงนี้ ยังมีที่งอกที่เกินอีกจำนวนหนึ่งเลย ไฟฟ้าอยู่หน้าแปลง ประปาอยู่หน้าแปลง เจ้าของตั้งแท้งน้ำไว้ให้เราเรียบร้อยแล้ว ล้อมรั้วทั้ง4ด้าน ปลูกต้นไม้ไว้เต็มพื้นที่มีเป็นร้อยๆต้น มีไม้นานาชนิดนานาพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นผลผลิตที่ทานได้ ไม้ป่า ไม้ดอกเต็มไปหมดเลย มีรั้วเข้าด้านในแล้วก็มีแท้งน้ำไว้ให้ พร้อมกับวางระบบไว้ในสวนเรียบร้อย นี่เห็นไหม ด้านหน้าตรงนี้ติดถนนประมาณ 22 เมตรนะคะ ที่ดินเป็นรูปแปลง เขาเรียกอะไรสี่เหลี่ยมคางหมูไหมโดยประมาณนะ ด้านท้ายจะกว้างอยู่ 46 เมตรนะคะ ส่วนด้านข้างเนี่ยจะกว้างอยู่ 40-44 เมตรโดยประมาณนะคะ รวมแล้วจะได้เนื้อที่ตามที่แจ้งโฉนดคุดแดงนะ นี่มีน้ำใช้ด้วยเห็นไหม ปลูกต้นไม้ไว้ตรงนี้นะ มีต้นอะไรบ้าง เท่าที่โอเห็นต้นที่โตแล้ว ซื้อที่ดินแปลงนี้วันนี้ พร้อมมาเป็นเจ้าของ พร้อมรับรายได้ทันที ขุดไม้ล้อมพวกนี้ขาย ก็ยังได้เงินต้นหนึ่งไม่ต่ำกว่า 1,000 บาท มีต้นคูณดอกคูณไม้พยูง นะคะ ไม้สักทอง แล้วก็โอ้ยเยอะไปหมดเลย เต็มไปหมดเลยเห็นไหม บางมุมบางจุดตรงนี้จริงๆเราขับรถเข้ามาได้นะ แต่ด้วยไม่ค่อยมีคนเข้าออกประตูเล็กๆ มันก็เลยเหมือนว่าเราแค่เดินเข้ามานะคะ พื้นที่รอบๆตรงนี้นะคะ อากาศโปร่งมากๆเลยทุกคน ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่น่าอยู่มากๆนะคะ ทุกคน ล้อมไปด้วยมีชุมชนขนาดใหญ่ มีวัด มีโรงเรียนสถานีอนามัย สถานีตำรวจ ตลาด ตรงนี้ซื้อไว้ไม่ผิดหวัง ราคายกแปลง 850,000 บาท เนื้อที่ 319 ตารางวา เฉลี่ยตกตารางวาละ 2,665 บาท ถูกมากทุกคน ทำเลดีเนี่ยมีรถผ่านตลอดเลย ซื้อไว้วันนี้นะคะ อยู่อาศัยเองก็ได้ หรือจะซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรก็เหมาะนะคะ หรือแม้กระทั่งซื้อตรงนี้ทำการค้าได้เลย เนี่ยมองไปข้างหน้ามีเพื่อนบ้าน ด้านหลังมีคาเฟ่ ข้ามไปตรงนู้นมีโรงงานผลิตน้ำดื่มนะคะ แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวล้อมเลยตรงนี้ สะดวกสบายจริงๆ แล้วก็ถือว่าเป็นราคาที่ถูกมากๆ หายากเลย ปลูกต้นไม้ไว้แล้ว พร้อมที่จะขุดจะใช้ประโยชน์ได้ หรือเราซื้อไว้แล้วเพื่อแบบมาพักผ่อนพักตากอากาศ ในบั้นปลายชีวิตในวัยเกษียณก็ถือว่าโอเคมากเลย ลองมาดูนะคะ แปลงนี้เป็นอีกหนึ่งแปลงที่ หลังจากที่โอยังไม่ได้หายป่วยดีมากนะคะ เห็นไหมโอต้องรีบลงพื้นที่เพราะว่าของเขาดีจริงอยากจะนำเสนอ อยากให้ FC โอได้ของที่ดีราคาถูก ช่องโอเป็นช่องที่ไม่เคยบวก ไม่เคยเพิ่มแม้แต่บาทเดียวเลย เอาอย่างนี้ทุกคนเดี๋ยวพาชมลักษณะรูปแปลงแล้วก็บรรยากาศทั้งภาพพื้นปกติแล้วก็มุมสูงดีไหมคะทุกคน ถ้าดีมาเร็ว ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาชม ที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ จริงๆแล้วตรงนี้เนื้อที่เกือบ1ไร่นะแต่ว่าด้วยตัดถนนตัด สาธารณะออกไปก็เลยเหลือ 319 ตารางวานั่นเอง ปลูกต้นไม้ไว้เต็มพื้นที่ล้อมรั้วไว้ทั้ง4ด้านเรียบร้อย พร้อมเข้ามาพัฒนาสร้างบ้านสิ่งปลูกสร้างหรือว่า เราจะทำเป็นร้านอาหารคาเฟ่หรือจะทำเป็นการค้าออฟฟิศสำนักงาน คือได้หมดเลยทุกคน เป็นที่ที่สะดวกสบายแล้วมีพื้นที่ ที่เป็นส่วนสาธารณะที่เราสามารถใช้ประโยชน์ได้อีกมากมาย สิ่งสำคัญคืออยู่นครนายก ติดถนน สาธารณะต่างๆสิ่งอำนวยความสะดวกล้อมรอบแล้วยังมองเห็นวิวเขา แปลงเล็กๆแบบนี้หายากนะ ในราคาเพียงแค่ 850,000 บาทหรือว่าตกตารางวาละ 2,665 บาท ล้อมไปด้วยความเจริญมีเพื่อนบ้าน นี่คือถนนหลวงถนนเส้นนี้นะคะมีชื่อว่าถนนบ้านเกาะกา ถึงถนน บ้านหนองทองทรายนะคะนี่เห็นไหม เป็นการเดินทางที่สะดวกสบายมากๆเลยทุกคนจากตรงนี้นะคะเราจะขึ้นไปยังถนน ศรีจุฬานะคะ ถนนหลวงหรือว่าถนนหมายเลข3076เนี่ย ห่างกันเพียงแค่3 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ที่ดินแปลงนี้มีลักษณะคือ ด้านหน้าจะกว้างติดถนนตรงนี้นะคะประมาณ22 เมตร ส่วนด้านท้ายจะกว้างประมาณ46 เมตรส่วนด้านข้างสองฝั่งไม่เท่ากัน 40-46 เมตรรวมแล้วเราจะได้เนื้อที่3 งาน19 ตารางวาหรือว่า319 ตารางวา ราคาถูกนะทุกคน รวมค่าโอนรวมภาษีให้ทั้งหมดเลย ปลูกต้นไม้ไว้นานาพันธุ์นานาชนิดนะคะตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นไม้สักทองไม้พยุง มะตูมแขกสะเดากล้วยมะม่วงต้นคูนดอกแคนา ต้นมะกอกและมีไม้ป่าอื่นๆอีก แล้วตรงนี้ เป็นถนนที่มีการสัญจรไปมาอยู่ตลอดเวลา ไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีไฟฟ้าแสงสว่าง เป็นไฟทางไฟโซลาร์เซลล์ช่วงกลางคืน ไม่เปลี่ยวแล้วก็ไม่น่ากลัวนะคะทุกคน มายืนอยู่ตรงนี้เราจะมองเห็นวิวเขาเทือกเขาที่ ชัดเจนมากๆเลยนั่น เขาหัวตัดทุกคนมองเห็นไหมเนี่ยมองจากตรงนี้ก็จะเห็นนะคะ ที่ดินแปลงเล็กๆกระทัดรัดแบบนี้นานๆจะหลุดเข้ามาสักแปลงสองแปลงนะคะ วันนี้พบเห็นเจอแล้วรีบมาจับมาจองมาเป็นเจ้าของได้เลยนะ โอตั้งใจนะคะที่พยายามจะหาที่ดินสวยๆราคาถูกๆให้กับทุกๆท่านได้เข้ามาจับมาจองมาเป็นเจ้าของ ทุกๆแปลงเลยนะคะ สิ่งสำคัญของโอนะคะ ที่โอขายทุกๆแปลงที่ผ่านมือโอเนี่ยเป็นราคาตามเจ้าของเลย ไม่มีการบวกราคาเพิ่มราคาเทิร์นราคาแม้แต่บาทเดียวตามที่โอประกาศทุกๆคลิปเลยนะ ไปเดี๋ยวพาไปชมข้างในพื้นที่ ที่ดินตรงนี้นะคะ มีการพัฒนาไว้แล้วทำเป็นร่อง ปลูกต้นไม้ไว้แล้วรวมๆแล้วต้นไม้เนี่ยเกือบๆ100ต้นเลยนะ ทุกคนท่านนับแล้ว ที่นี่คือตำบลดงละครอำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกนะคะ ที่ดินราคายกแปลง 850,000 บาท รวมค่าโอนภาษี รวมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำ ระบบไฟนะคะ ระบบน้ำเดินไว้ให้กับต้นไม้นะคะ ทุกต้น อย่างแบบว่าทั่วถึงเลยนะ ต้นไม้เยอะมากๆเลยไม้พยุงแต่ละต้นเนี่ยอายุ 4-5 ปีหมดแล้วนะคะ ทุกคน เอาจริงๆแล้วนะคะ ซื้อที่ดินแปลงนี้ เรามีรายได้ทันทีเลยนะ ต้นไม้พวกนี้เราสามารถที่จะล้อมขายได้ทันที ต้นหนึ่งไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทเลยทีเดียวนะทุกคน นี่ค่ะ ที่ดินตรงนี้ถมแล้วนะคะ จริงๆแล้วก็คือลงสิ่งปลูกสร้างต่างๆได้เลย สะดวกสบายในการเข้าออกในพื้นที่มากๆ ทุกคนซื้อไว้ไม่ผิดหวังเลยนะ เฉลี่ยตกตารางวาละเพียงแค่ 2,665 บาทเอง ที่ดินล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก แล้วก็ล้อมไปด้วยชุมชนขนาดใหญ่ ตรงนี้ซื้อไว้มีอนาคตแน่นอนนี่ค่ะ ต้นไม้พยุงใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเห็นไหมคะ นี่ต้นไม้เยอะมากๆนะทุกคน เจ้าของตั้งใจดูแลไว้เป็นอย่างดีเลยนะ วันนี้ดูแลไม่ไหวก็ตัดสินใจขายเลยนะคะ ตอนนี้คือ ได้มีการตัดหญ้าไว้แล้วนะคะ และที่นี่มีต้นขี้เหล็กอีกหลายต้นนะทุกคนเห็นไหม อยู่ตรงนี้นะคะ มีทั้งไม้ป่านะคะ ไว้เป็นร่มเงา แล้วก็มีทั้งไม้ผลผลิตที่ทานได้นะคะ ล้อมรั้วไว้ทั้ง4ด้านแล้วนะ เป็นรั้วลวดหนามทุกคน บรรยากาศที่ดินตรงนี้นะคะ ติดถนนถึง2ด้าน3ด้าน4ด้านเลย ถือว่าเป็นการเข้าออกที่ สะดวกสบายสุดๆเลยนะคะ พื้นที่ด้านหลังตรงนี้เป็นพื้นที่โล่งๆนะคะ เป็นของเพื่อนบ้านที่ถมแล้วไม่ได้เกี่ยวกับเรานะ นอกจากไม้ต่างๆที่โอกล่าวเอ่ยมาแล้วยังมีไม้ป่าอีกจำนวนมากนี่ค่ะ ที่โอไม่ทราบชื่อนะคะทุกคน บรรยากาศแบบนี้ทุกคน ที่ดินแปลงเล็กๆที่แบบว่าเราสามารถค้าขายได้อยู่อาศัยได้ซื้อไว้เก็งกำไรก็ได้ หายากนะทุกคน พบเห็นแล้วเจอแล้วรีบมาจับมาจองมาเป็นเจ้าของเลยนะ จริงๆแล้วตรงนี้เป็นชุมชนนะทุกคน มีฟาร์มมีคาเฟ่นะคะ ห่างจากตรงนี้ประมาณแค่ 300-400 เมตร ห่างจากวัดท่าอิฐ 1.5 กิโลเมตร ห่างจากวัดมณีวงศ์ 4.1 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากอบต.ดงละคร 3.1 กิโลเมตร สถานีตำรวจดงละคร 8.1 กิโลเมตร โลตัสนครนายก 13 กิโลเมตร แมคโครห่างจากตรงนี้ 15 กิโลเมตรนะคะ พื้นที่ตรงนี้สูงจากระดับน้ำทะเล ประมาณ 10 เมตรนะคะ ห่างจากแยกสามสาวประมาณ 9.8 กิโลเมตร ตัวที่ดินเองนะคะ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ ก็คือเป็นถนน หลักด้านนี้นะคะ ตะวันออก ส่วนด้านข้างตรงนี้นะคะ เป็นถนนหินลูกรังหันหน้าไปทางทิศใต้ค่ะ ห่างจากถนนสุวรรณศรประมาณ 11 กิโลเมตร ทุกคนดูสิ สวยไหม ปลูกต้นไม้ไว้เป็นต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะนี่ สนใจลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้นะ ที่ดินแปลงไม่ใหญ่มาก เป็นแปลงกระทัดรัดทำเลดีทำเลทอง มีเพื่อนบ้านในขณะที่โอรีวิวอยู่ทุกคนสังเกตนะ มีรถผ่านไปผ่านมาอยู่ตลอดเวลาเลย ได้ทั้งบรรยากาศธรรมชาติรอบกายรอบใจเราและ ยังได้นะคะ อยู่ในแหล่งความเจริญด้วย อันนี้น่าจะเป็นต้นไม้กันเกลาหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่คิดว่าน่าจะใช่ นี่ นอกจากติดถนนสะดวกสบายมีพื้นที่สวนงอกสวนเกินรอบๆเราแล้วนะคะ ยังมีการติดคลองตรงนี้นะคะ ติดคลองสาธารณะนะคะ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์มากๆ ไม่ต้องกลัวเลยว่า เราจะไม่มีน้ำใช้หรือเปล่านะคะนี่ สรุปให้เลยเนาะที่ดินแปลงนี้เนื้อที่ 319 ตารางวา ราคา 850,000 บาท รวมค่าโอนรวมภาษีให้ทั้งหมดเลย พิกัดอยู่ที่ตำบลดงละครอำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก ที่ดินสวยๆ คู่ควรกับคุณมากๆเลย รีบๆมาจับมาจองกันลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย โดยเรื่องของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่ผมพาชมไปเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชม ตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆ และที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ